วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ เขาจุกฟาร์มสามหนุ่มนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยอง เป็นทริปแรกที่มากันหลังจากปีใหม่ แล้วก็เป็นการฉลองเต็นท์ใหม่ครั้งแรกนะคะ บังคับหนุ่มมา บังคับคุณหนุ่มพามาเที่ยว ดูวิว ที่อ่างเก็บน้ำเขาจุก วิวหลักล้าน ราคาหลักร้อย ที่นี่ค่าอะไรนะ ร้อนตับแตก แต่ว่าช่วงนี้ระยองกำลังหนาวอยู่ แต่ว่าน่าจะหนาวเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงกลางคืน ส่วนกลางวันนี่ร้อนมาก ร้อนมากๆ ที่นี่เขาคิดค่ากางเต็นท์หัวละ200 คนละ200นะคะ มา2คนก็400 แล้วก็ถ้าเรามี tarp มากางแจ้ง ก็จะคิดเพิ่มอีก100 บาท แต่ถ้ากางทับกับเต็นท์ก็จะไม่ได้คิดเพิ่มค่ะ ส่วนตัวนี้เต็นท์ที่อ้วนใช้เป็น Viladido ไซส์ L ก็คือจริงๆมันนอนได้3-4 คน แต่ว่าเรานอนแค่2คน ก็จะมี terrace ของเขาเองเลย เราไม่ต้องใช้ tarp แต่ tarp ก็มีแต่ว่ากางไม่เป็นด้วย แล้วก็ที่มันไม่พอ เพราะว่ามาสายแล้วมาบ่ายโมงแล้ว เพราะว่าดูที่เขาให้เช็คอินได้อะบ่ายโมง แต่พอเรามาถึงบ่ายโมงนิดๆอะคือคนเต็มแล้วแทบจะแบบไม่มีที่เลย ได้ที่ตรงนี้มาคือกางได้พอดี แล้วก็จะมีบางคนที่เขากางอยู่ในสวนนะคะ แต่วิวมันจะไม่ได้วิวที่เราอยากได้ ก็คือเราอยากได้วิวน้ำวิวภูเขาตรงข้างหน้า เดี๋ยวจะให้ดูเต็นท์นี่ก็จะเป็นที่นอนของเรา อันนี้ซื้อที่นอนเป่าลม4 ฟุตมา แล้วก็ผ้าปูซื้อมาจากใน Shopee แต่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ยังมีที่เหลือๆส่วนข้างหน้านั้นน่าจะเป็นเขาจุกแหละ แต่ตรงนี้มันจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่2อ่าง ก็คืออ่างเก็บน้ำเขาจุกกับอ่างเก็บน้ำเขาละโอกไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อว่าเขาละโอกหรืออ่างเก็บน้ำละโอกเนี่ยแหละค่ะ วิวก็สวยเหมือนกัน
คลอง อ่างเก็บน้ำคลองละโอก
อ๋อ อ่างเก็บน้ำคลองละโอก มันจะมีจุดที่เขาเหมือนกับเป็นถนนน่ะ แล้วก็เป็นอ่างอ่ะ
มันก็อ่างเดียวกัน
เห็นที่คนถ่ายมาถ่ายรูปสวย แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลับค่อยแวะไปดูนิดเดียว
มันก็อ่างเดียวกันแหละ แต่เขาเรียกว่าคลอง อ่าง
ตอนนี้ก็ รอข้าวสุกอยู่ ตอนนี้เวลาบ่าย 3เพราะเรามาถึงบ่ายโมงกว่าแล้วกว่าจะกางเต็นท์เสร็จกว่าจะอะไรเสร็จ อันนี้รอข้าว นี่ข้าวของเรา รอข้าวสุก ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ลูกชิ้นไก่อบคลีนก็มา ลูกชิ้นไก่อบคลีนอันนี้อ้วนทำเองนะคะ แต่วันนี้เรามาย่างกันที่เขาจุก ทำแล้วก็ฟีดไว้ แล้วก็เอามา มันก็ยังไม่ได้ละลายดีเท่าไหร่ อันนี้เต็นท์เรา มีปลั๊กไฟให้ด้วย
ที่
อะไรนะ
เป็นโต๊ะ ไม่ใช่เป็นโต๊ะแบบที่ก็มีหิน
อ๋อ ไปเดินดูนี่ใช่เหรอ
ว่าเดินดูไหม
ว่าไปงั้นเลย
นะครับ
ทำ ตรงนี้เป็นสวนมังคุด แล้วก็จะมีที่ให้กางเต็นท์ วิวไกลๆ แต่ตรงนี้จะไม่ได้เป็นสนามหญ้าเนาะ ถ้าตรงนั้นนะมันจะมีสนามหญ้า ตรงนี้แดดจะแรงตอนเย็น มีปลั๊กนี่ ฮะ วิวตรงนี้ก็สวย แต่ว่าแดดส่อง รับแดดตอนเย็นพอดี ฮะ เออ แต่มันไม่มีรถเข้ามาแล้ว ไป
เข้ามาเพียงว่าเข้ามาเช้า มาก
แต่ว่าตรงนี้แดดแรงตั้งแต่เที่ยง ยัน ปัจจุบันคนตรงนั้นที่เป็นแนวอยู่ เป็นถนนที่เรามา
เพราะว่าดวงอาทิตย์มันมาทางนั้นพอดี รับแดดตั้งแต่บ่าย
ตรงนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งควายกินใช่ไหม
ตั้งแต่เที่ยงมันมา
แต่ว่าเลยไปตรงนู้นนิดนึงก็เป็นน้ำเป็นละ
มันอยู่สองเขต มันมีทั้งสองเขต
ใช่แต่ว่าเลขที่ตรงนี้มันเป็นเลขที่999ตำบลทุ่งควายกินหมู่8ของที่นี่ ถ้ามาเร็วก็จะได้กางตรงนี้ ตรงนี้เรามาไม่ทัน เหรอ
เต็นท์
ตรง
เอานอนบน
นี้เรามาไม่ทันมาถึงมันก็ เต็มแล้ว แต่นั่งแถวสองก็มองไม่เห็นอะไร ก็เลยไปนอนตรงนู้น ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ จะมีห้องน้ำชายหญิงแต่ว่าไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไอ้เต็นท์อย่างนี้มันคิดเท่าไหร่
อันนี้ไม่1,200หรือ800ไม่รู้จำไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
มีอะไรบ้าง
ก็มีเครื่องนอนมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น
มีเครื่องนอนก็นั่นเนี่ยมีโต๊ะข้างล่างอะเห็นปะ ข้างบนน่าจะทำเป็นร้านกาแฟหรืออะไรไม่รู้ แต่ว่าอาจจะเป็นของคนอื่นหรือเปล่าหรือของเขา
ไม่รู้
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูสิ นี่ถ้าบินโดรนสวยวันนั้นเห็นคนบินเมื่อวานมั้งเห็นคนบินโดรน โอ้ยสวยอะมีน้ำแข็งอะไรขาย
ถ่ายนี่
ดูวิวตรงนี้ มีวิวร้านค้าเอากลางได้มาถึงตรงนี้เลย หรือตรงนี้ของร้านค้า
นี่กิน
ได้ มีชาหรือเปล่า
มีน้ำแข็งป่ะค่อยกลับมาซื้อ ทำไม
อ๋อนี่ไงปิด
น้ำแข็งเราหมดเลย
ยังมีอยู่ แต่จะซื้อไปก็ได้ มีหมูอยู่
เดินไปไหนอีกป่ะ
ไม่เดินแล้วไม่มีอะไรแล้วมั้ง วิวยามค่ำคืนนะคะที่ เขาจุกฟาร์มสามหนุ่ม
ยุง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 
ยังไม่หนาวเนาะ
เย็นแล้วเนี่ย
มีความรู้สึกว่าอยู่บ้านถ้าเป็นเวลาเนี้ยหนาวกว่าอีกนะถ้าไปอาบน้ำนี่คือ เข้าไอใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอะหรือว่าวันนี้มันไม่ค่อยหนาวกิบเลย
ไม่มีเคยใช้
ถ้ากลางคืนเดี๋ยวนี้เป็นใช้ทุกวันแหละหนาว
อันนี้ 27อันนี้27
เออวันนั้นบ้านเรา23ตอนนี้มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ6 โมงตอนนี้เวลาประมาณ6 โมง 45 นาที ยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลย
ก็ไปอาบสิ
ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะกินตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
บ่ายสาม
บ่าย 3
บ่ายสาม
กินตั้งแต่บ่าย 3มาถึงบ่ายโมงกว่า ทำกับข้าวกินประมาณบ่าย 3ยังอิ่มอยู่เลยตอนนี้จะทุ่มหนึ่งละ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า จะต้มน้ำ กินกาแฟ ทำไมไม่เอาผ้าขี้ริ้ว คุณหนุ่มกินกาแฟเดี๋ยวอ้วนกิน คาเคา แล้วเดี๋ยวอาหารเช้าเราจะมี ไข่กระทะ
นะ
เขียงมีก็ขี้เกียจเอามาขี้เกียจล้าง ขี้เกียจใช้
ไม่แล้วค่ะ
ไข่สุกแล้วสุกเกินไปแล้ว
ว้าว คุณอ้วนทำอะไรครับ
เก็บที่นอน เราต้องไปซื้ออันนี้มา ไอ้ที่มันเป็นแบบหายไปไหนวะ เนี่ยไอ้พวกสายรัดอะไรเงี้ยมาไว้รัดเต็นท์เนี่ย
เชือก
เออเชือกหรือตีนตุ๊กแกอะเพิ่มเพราะว่าอันเนี้ยมันมีที่เต็นท์มันมีแค่อันเดียวไงแต่เวลามัดอะมันต้องมัดสองอันดีกว่ามันจะแน่นกว่า กลับไปซื้อเชือกขึงนั่นเพิ่ม เชือกขึงเต็นท์เพิ่มกับเสาอะ มันจะได้ขึงออกไปทางนู้นด้วย ก็ tarp มันมีเสาแค่2ต้นเองน่าจะใช้สัก4ต้นได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ